ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับนี่อยู่ท่ามกลางถนนวิวหุบเขาและข้างหลังเป็นสวนมะม่วงหิมพานต์นี่ วันนี้มารังวัดครับ มารังวัดปิดการขายโหรถเยอะแถวนี้ มารังวัดปิดการขายแปลงที่อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้ามผมเนี่ยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ปิดการขายเรียบร้อยไปแล้วนะครับ หลังจากเปิดขายได้ไม่นานนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ผู้ใจดีทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศ นี่แปลงนี้แปลงที่เป็นมันสำปะหลังนี่ เนี่ยเนี่ยหน้ากว้างก็พอสมควรเลยนะครับ ผมอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ วันนี้มาปิดการขายที่กาญจนบุรี ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกที่ติดตามช่องบอยเศรษฐีกันอ่านาคราชกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่สวยนะ ก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ นี่ให้ดูแวบๆนะครับ วันนี้ถือโอกาส ให้ดูต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ หลายท่านไม่เคยเห็น ลูกยังไม่มีครับช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชด้วยแล้วกันว่า ตอนนี้จะมีที่แปลงไหนสวยยังไงนะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆ แนะนำอีกหลายอย่าง ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมไปรีบโอนที่ก่อน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ